สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บักสภาพมือสองค่ะ แอลค่ะ
นางค่ะ
ค่ะ วันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดกระโปรงยาวนะคะ เป็นรวมผ้านะคะ เป็นงานญี่ปุ่นล็อต ดี เอ นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะคะ น้ำหนักร้อยกิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ ลูกค้าจ๋า สามร้อยห้าสิบถึงสามร้อยแปดสิบ ชิ้นนะคะ ตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆยี่สิบแปด บาท ยี่สิบเก้า บาท สามสิบบาทก็ได้นะคะลูกค้าคะเอาง่ายๆ
ค่ะ ค่ะ
เอาตัวเลขกลมๆประมาณการ
ค่ะ
สามสิบ บาทนะคะ
ค่ะ ปา
มา
ดเป็นอะไรนะคะพี่แอมคะ
กระโปรงยาว
ยาวซ้ำใดคะ
กระโปรงยาวจ้า
ยาวซ้ำไหนคะ
ยาวก็คือยาวค่ะนางค่ะ
อ่า
กระโปรงยาวนะคะ
ยาว ปา
ป้า
ด
สวยอะ
อ่ะ
ยาวพอไหม
ไม่พอค่ะต้องยาวอีก
ยาวนี้ประมาณถ้าเปรียบเทียบกับกางเกงนะ
ค่ะ
สามส่วนสี่ส่วนห้าส่วน แล้วก็ขายาวนะลูกค้าจ๋าประมาณการถ้าถ้าความยาวของเขาประมาณการนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าป้าเป็นรวมเนื้อผ้าด้วย
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเป็นกระโปรงยาวรวมเนื้อผ้าลูกค้าจ๋าลายดอกลายริ้วลายแบบว่าคลาสสิกนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าสีพื้นนะคะ ลูกค้าจ๋ามีคลาเคล้ากันมานะคะ
ค่ะ จ้าจ้าลูกค้าจ๋าร้อยกิโลเกรดเอลูกค้าจ๋าร้อยกิโลเกรดเอ
ค่ะ เอ
ราคาสุขุม
๋ ค่ะ
เกรดเอจะเต็มค่ะลูกค้าจ๋าร้อยกิโลในราคาหนึ่งหมื่นห้าร้อยบาทป้า
ค่ะป้า ด ห้าร้อยบาท สวยอ่ะ
สวยมาก
อ่ะ ลูกค้าจ๋าสไตล์ลูกไม้แบบนี้มีมา
ค่ะ ค่ะ
สวยอ่ะ ลูกค้าจ๋าต้นทุนจากบาทก่อน
ยี่สิบแปดบาทจ้า
ป้าดลูกค้าจ๋ายี่สิบแปดบาทค่ะลูกค้าจ๋ากระโปรงอะไรเอ่ยยี่สิบแปดบาทลูกค้าจ๋าใส่เล่น
ค่ะ ค่ะ
ใส่ออกดงออกเดทใส่ทำงงทำงานใส่อยู่บงอยู่บ้าน
ได้ค่ะ ได้จ้ะ ได้จ้ะ
ได้หมดเลย
ได้ค่ะ
ใส่เต้นรถแห่
ได้ค่ะ
ป้าดงามงาม
คือบางบางลูกค้าบางท่าน
ค่ะ
บอกว่าไม่อยากได้เป็นสั้น
ค่ะ
อยากได้เป็นยาวๆที่โค้งสุภาพ
ค่ะ
ออกแนวเรียบร้อยค่ะลูกค้าจ๋าเป็นอีกหมวดที่แนะนำ
ค่ะ ค่ะ อ่า
นะลูกค้าจ๋าไม่อยากได้สั้นจ้าเน้นยาวจ้า
ค่ะ
แล้วก็อยากได้เป็นหลากหลายเนื้อผ้า
ค่ะ
แนะนำเป็นหมวดนี้ร้อยกิโลนะลูกค้าจ๋าบางตัวนะ บอกแจ้งลูกค้าก่อนว่า บางตัวพ่อค้าแม่ค้าบางท่านเอาไปขายได้เป็นหลักสี่ห้าร้อย
ใช่ค่ะ
เพราะว่ายาวค่ะลูกค้าค่ะแล้วแต่ตลาดเนาะเอาเร็วๆก็แปดสิบก็ได้
อุ๊ย ค่ะ ได้ค่ะ
หนึ่งร้อยก็ได้
ได้ค่ะ
ร้อยยี่ร้อยห้าก็ได้
ได้ค่ะ
นะคะสวยๆเยอะๆจ้า
พี่แอลหนูขอสั้นย่องหน่อย
ได้
ป๊าดเป็นแบบว่า
สวยอะ
เหมือนทรงเออะแล้วไปบานข้างล่างอะลูกค้าแล้วสีแดงด้วย
ค่ะ ค่ะ
อุ๊ยข่อยละมักตัวนี้แหม
ทำไมทำไมทำไมอยู่กับแดงไม่ได้เลยเหรอเห็นแดงปุ๊บไปเลย
ไม่ได้ค่ะชอบไม่ได้ค่ะชอบ
โอ้ยอะ
มากสีแดงอ่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยลูกค้าจ๋าเป็นกระโปรงค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋ากระโปรงรวมผ้านะคะ ลูกค้าจ๋าชอบอ่ะ
ใช่ค่ะ
สวยอ่ะ เกรด เอ ด้วย
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าต้นทุนสุดคุ้มค่ะเยียสิบแปดบาทจ้า
ใช่ค่ะยั่วๆจ้า ลูกค้าจ๋ายั่วๆสวยรีวิวตรงไหนคือต้องแบบว่า
สวย อยากใส่ไหม
ป้า ดอันนี้มีกี่สี
ปาด
สวยอ่ะอันนี้มีกี่สี
ปาดไล่ไล่ไม่หมดค่ะ
สีแบบว่าไล่แม่สีโทนแม่สีคือไล่ไม่หมดเลยทีเดียวค่ะลูกค้าจ๋าอย่ารอช้าป้าสวยแท้
ค่ะ สวยอ่ะ
สวยจริง
อ่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยใครที่ตามหากระโปรงใครที่สนใจกระโปรงลูกค้าจ๋าแนะนำงานตัวนี้ได้เลยจ้า
ค่ะ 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 ค่ะอุ้ยนะคะออกแนววินเทจค่ะวินค่ะ
อุ๊ย อ่ะ ค่ะ
วินจ้า
วินก็มา
วินเทรดก็มาค่ะเป็นรวมผ้ามีผ้าค่ะ
ปา ด ค่ะ ผ้ายืดค่ะผ้าฝ้ายค่ะลูกค้าจ๋าผ้าสแปนเด็กค่ะผ้าลูกไม้ค่ะผ้าซิลชีฟองค่ะลูกค้าจ๋าอุ้ยสวย
ป้าสวยสวยจริง
งามงาม
สวยจังสวัสดีลูกค้าทุกท่านอีกรอบจ้าพบเจอเราอีกแล้วช่วงบ่ายแก่ๆค่ะลูกค้าจ๋าอย่าเพิ่งรำคาญกันนะนะคะลูกค้าจ๋าอย่าเพิ่งรำคาญกันเนาะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยขอบพระคุณลูกค้าที่กดไลค์กดแชร์ให้นะลูกค้าค่ะสวยอ่ะ
สวยอ่ะ ค่ะ รำคาญกันหรอ อ่ะ ใช่ค่ะ สวยจริงลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าใครที่แบบว่าขายกระโปรงอยู่แล้วแนะนำได้เลยนะคะงานล็อตนี้ลูกค้าจ๋าน้ำหนักร้อยโลราคา
ป๊า ด รวมค่ะ ค่ะ ค่ะ
หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทจ้าลูกค้าจ๋าน้ำหนักร้อยโลจ้า
ใช่ ค่ะป๊า ด วิสวยจริงนะ
สวยจริงค่ะ
แล้วเป็นทำไมบอกว่าสุภาพ
ค่ะ
สุภาพกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
ยังไงคะ
ถึงจะเป็นกุลสตรีเราต้องสุภาพไปก่อนคือมันยาวค่ะลูกค้าจ๋ามันยาวอ่ะมันเรียบร้อยอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วมาใส่คลุมได้ด้วยกันแดดได้ด้วยนะเอากันแดดก็มาจ้ากันแดดจ้ากันลมจ้า
ค่ะ อ่า ได้จ้ะ
ใส่ยาวๆเราไม่ต้องเย็นนะลูกค้าจ๋าเราไม่ต้องเย็น
ได้จ้ะ
<laughs> เราไม่ต้องเย็นนะกันแดดกันลมนะ
ป้าลูกค้าจ๋า
สวยอ่ะ
งามแห้งลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าต้นทุนเยียสิบแปดบาทลูกค้าจ๋ายี่สิบแปดบาทก็ได้ตีเป็นตัวเลขกลมๆสามสิบบาทก็ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะสามสิบค่ะ
ลูกค้าจ๋าเอาไปซักรีดดีๆทำราคาตัวละร้อยค่ะร้อยยี่สิบค่ะร้อยห้าสิบร้อยเก้าเก้าค่ะ
ค่ะ จ้า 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 ได้หมดเลยนะคะลูกค้าค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่ตลาดด้วยนะคะแต่ว่าอาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายเปื้อนดำชำรุดเอวยังเสียยังตายที่ต้องซ่อมแซมอาจเจอบ้างที่ต้องซักรีดอาจเจอบ้าง
ป้า ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ค่ะ ค่ะ
ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัคนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋า
แต่รู้อย่างเดียวว่าสวย
สวยจริงค่ะ
ได้เลย
ค่ะ
มันเรียบร้อยจริงๆเรียบร้อยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วเพราะหมวดนี้เขาเป็นกระโปรงยาวค่ะลูกค้าจ๋าแล้วเป็นรวมผ้า
ป๊า สะอ่อนแห้ง ค่ะ
ถามหายืดมี
มาค่ะ
สเปนเน็ตมา
มาค่ะ
ผ้าฝ้ายจ้า
มาค่ะ
เนื้อยีนจ้า
มาค่ะ
เนื้อผ้ารวมๆจ้า
มาจ้า
มามากับมา
มาจ้า
มากับมานะคะ
ลูกค้าน่ะมาจ้ามาเอฟจ้า
สวยอ่ะ
อ่ะลูกค้าจ๋าสวัสดีช่วงบ่ายเจอเจอกันนะคะเปิดรายการด้วยกระโปรงค่ะลูกค้าจ๋าเป็นกระโปรงพิเศษค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าจ๋าลายดอกมีมาสีพื้นมีมาลายริ้วลายกราฟิกมีมาหมดเลยเป็นรวมเนื้อผ้าด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ว่าส่วนมากจะเน้นเป็นเอวยางยืดนะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าตะกร้อส่วนมากจะเน้นเป็นเอวยางยืดเอวยางยืดนี่หมายถึงว่าเป็น free size อะลูกค้าจ๋าเป็น free size คนไซส์ใหญ่ใส่ไซส์เล็กได้คนไซส์เล็กใส่ไซส์ใหญ่ได้เพ้ราะว่าส่วนมากเขาเป็น
ได้ ได
free size นะคะ
ใช่
แต่ว่าเรื่องความสูงของลูกค้าแต่ละท่านไม่ได้การันตีเนาะบางคนบอกว่าสูงร้อยแปดสิบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สูงร้อยแปดสิบใส่แล้วมันเป็นเต๋อๆเพราะว่าพี่สูงเกินไปนะลูกค้าคะอ่ะบางท่านค่ะเหมือนนางอย่างเงี้ยค่ะอ่ะนางบอกว่านางสูงร้อยห้าสิบห้าแต่ว่ามันยาวไปแต่ว่าบางคนไม่ได้ยาวค่ะลูกค้าขาพอดี
ยาว
อันนี้เตี้ยไปนะคะลูกค้าค่ะไปต่อจ้า
ให้พี่แอลไลฟ์คนเดียวนะคะ ขอจบไลฟ์เพียงแค่นี้ให้พี่แอลไลฟ์คนเดียว
อ่ะขำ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 ไม่เครียดไม่เครียดจ้า
อ่ะ ลูกค้าจ๋าใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าขึ้นอยู่กับความสูงของแต่ละท่านด้วยนะคะ
จ้า
ลูกค้าจ๋าบางทีนะคะอ่ะสูงร้อยห้าสิบห้าพอใส่ไปปุ๊บเป็นเหมือนยาวนะคะ
ค่ะ เป็นยาว
ลูกค้าจ๋าถ้าคนสูงร้อยหกร้อยแปดก็อาจจะเป็นแบบ
ค่ะ ร้อยแปดสิบ มันเต๋อนิดนึงอ่า
หกส่วนนะคะหกส่วนประมาณนี้นะคะ
ค่ะค่ะทางนี้ทางนั้นให้เน้นที่ประมาณกางเกงสามส่วนสี่ส่วนห้าส่วนและก็ขายาวนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ อุ้ยแต่สวยจริงลูกค้าจ๋า
ใหม่ด้วย
ซี เอฟ ได้เลย
อุ้ย
กระสอบนี้นะคะ
พีคค่ะอ่ะตัวนี้เป็นของ Uniqlo นะคะ
ไม่ได้ดูแบรนด์เลยอะ
ที่ ไปเร็วมาก
ไปเร็วจริงๆค่ะ
ไม่ได้ดูแบรนด์เหมือนกันค่ะ
ไม่ได้ดูแบรนด์เลยอุ้ย
ไม่ได้ดูแบรนด์เหมือนกันค่ะอุ้ยสวยอ่ะ
ไปเที่ยวทะเลกันไหม
อุ้ยสวยค่ะ
อุ้ย
ได้ใช่ไหมคะ
สวยอะ
ความสูงอะค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยว
พยายาม
อันยังเอา
ใส่ส้นสูง
ใส่คือผ้าสินไหม
โอ้ใส่ขึ้นมาผิดเอา โอ้ยพยายามเฮียง
โอ้ ย
พยายามเฮียง
ใส่คือผ้าสินนั่นไหม
อ่ะสวยๆยั่วๆลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆเป็น
ค่ะ
free size ก็ว่าได้
ป๊า ดลายแบบนี้
เป็นเอวยางยืดก็ว่าได้
ค่ะ
ถามหาไซส์ใส่ด้วยกันได้หมดค่ะลูกค้าจ๋าแต่ว่าขึ้นอยู่กับความสูงของลูกค้าแต่ละท่านด้วยพ่อค้าแม่ค้าง่ายนะลูกค้าค่ะไม่ต้องไปวัดไซส์ไม่ต้องเสียเวลาอ้าววัดไซส์อันนี้ต้องไซส์อะไรอะคะไซส์
ได้หมดค่ะ
S I M สาม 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 สามเท่าไหร่อะคะยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสอง สามสี่ไม่ต้องเสียเวลาวัด เพราะว่าส่วนมากเขาเน้นเป็นเอวยางยืดค่ะลูกค้าจ๋าเป็น
ป๊า ด
free size ก็ว่าได้จ้า
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าอุ๊ยสวยจริงอ่ะลูกค้าจ๋าเกรด A ด้วยลูกค้าจ๋าแนะนำเลยกระสอบนี้ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ซี เอฟ ได้เลย
ใช่ค่ะ
ชอบกระสอบรีวิว ซี เอฟ ได้เลยจ้าชอบกระสอบใหม่เราก็มีค่ะลูกค้าจ๋าพร้อ่มจัดส่งเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช ค่ะ อ่าราคาเท่ากันค่ะ คุณภาพเหมือนกัน
ค่ะ
เกรด A เหมือนกันเรื่องจำนวนชิ้นเราประมาณไล่เรียกันค่ะลูกค้าค่ะขึ้นอยู่กับขนาดไซส์ของขึ้นอยู่กับขนาดผ้าของแต่ละกระสอบด้วยนะคะป๊า
ค่ะ ค่ะ อุ๊ย ค่ะ อุ๊ยสวยอ่ะ
บอันนี้สวยกว่า
สวย
อันนี้สวยกว่า
อันนี้สวย
สวยกว่า
อันนี้สวยกว่าอันนี้สวยกว่า
สวยกว่า ไปต่อค่ะป๊าบเป็นลายลูกไม
ป๊า ด้ ลูกไม้เหมือนกันค่ะ
ค่ะ ลูกไม้ด้วยนะคะ
ป๊า ดอ่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าสนใจ ซี เอฟ ได้เลยลูกค้าจ๋า ซี เอฟ ได้เลยกระสอบนี้นะคะลูกค้าจ๋าเป็นกระโปรงยาวรวมผ้าจ้า
ใช่ค่ะ เป็นกระโปรงที่สุภาพจ้า
ค่ะ ยังไง
เป็นเป็นกระโปรงที่สุภาพจ้า
กระโปรงสุภาพเหรอคะ
เพราะว่าเขายาวค่ะ
ค่ะโอ้ย
เขายาวจ้า
สะอ่อนเฮียงลูกค้าจ๋างามเฮียงอุ้ย
สวยเนาะยิ่งลื้อยิ่งสวยค่ะ
ค่ะ
ยิ่งยิ่งลื้อยิ่งยิ่งยิ่งใหม่ค่ะ
ขออนุญา
ยิ่งยิ่งลื้อยิ่งยิ่งลื้อยิ่งใหม่ค่ะ
ต ป้าพี่เอ๋
อ่ะประมาณการ
ไม่ไปได้ไหม
ได้ ส่วนที่เหลือเดี๋ยวค่ะลูกค้าเราไปลุ้นกันอีกรอบนะคะ
งามเฮียง อ่ะ
อ่ะโอเคนะคะ ลูกค้าจ๋าทวนรายการนะคะ หมวดนี้เป็นกระโปรงรวมผ้าเน้นแบบยาวนะคะ เป็นงานญี่ปุ่นและ ดี เอ นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทค่ะ น้ำหนักร้อยกิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ ลูกค้าจ๋า สามร้อยห้าสิบถึงสามร้อยแปดสิบ ชิ้นนะคะ ตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆ อ่า สามสิบแปด บาทค่ะ
ยี่สิบ
โอ้
ยี่สิบแปดบาทค่
แปด
ยี่สิบแปด
ะ
ยี่สิบเก้า บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ
เผลอแป๊บเดียว
สามารถติดต่อเข้าหาบัตรได้เลย ช่องทางในการติดต่อนะคะ มี ไลน์ Facebook หน้าเว็บไซต์ โทรสอบถาม หรือว่าจะเข้ามาที่หน้างานนะคะ แล้วก็ช่องทาง YouTube ค่ะ ฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางเป็นช่องทาง Instagram ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ